กติกาเอ้ย กติกาเกมการ์ดเกมเศรษฐี PE ของเรา หนึ่ง ก่อนเริ่มเกม เตรียมผู้เล่นอย่างน้อย สองถึงหก คน โดยมี หนึ่ง คนเป็นผู้ควบคุมเกม ผู้เล่นโยนลูกเต๋าเพื่อเลือกลำดับผู้เล่นและ จะได้รับค่าพลังคนละ สองร้อย แต้มก่อนเริ่มเกม สอง ขณะเล่นเกม เมื่อเริ่มเล่นไม่ว่าผู้เล่นจะเสี่ยงทายไปตกที่นักกีฬาคนไหนก็ตาม ยกเว้นช่องพิเศษจะต้องตรวจการ์ดคำถามให้กับผู้ควบคุมเกม และหากตอบถูกจะได้รับแต้มของนักกีฬาคนนั้น แต่ถ้าตอบผิดจะต้องโดนลดแต้มของตัวเอง หากผู้เล่นเสี่ยงทายไปตกยังช่องติดคุก จะไม่สามารถเลือก ได้ระหว่างหยุดเล่นหนึ่งตา หรือเสียค่าปรับธนาคารหนึ่งร้อยแต้ม สาม ผู้เล่นเสี่ยงทายไปตกยังช่องเที่ยวรอบโลก หากผู้เล่นต้องการจะไปที่ใดก็ได้ในกระดาน จะต้องจ่ายค่าโดยสาร ยี่สิบ แต้ม หากเสี่ยงทายไปตกยัง จุดกลับไปจุดเริ่มต้น จะต้องกลับไปจุดเริ่มต้นเท่านั้น สี่ ผู้เล่นใดที่เดินทางไปยังช่องบัตรกู๊ดลัคหรือบัตร แบดลัค ผู้เล่นคนนั้นจะต้องเปิดบัตรเท่านั้น แล้วทำตามคำสั่ง ห้า วิธีจบเกม การเล่นจะเล่นทั้งหมด แปด รอบ หากผู้เล่นเดินครบ แปด รอบแล้ว เกมจะจบทันที และมานับแต้มรวมผู้ใดที่มีแต้มรวมเยอะที่สุด จะเป็นผู้ชนะ เรียงลงมาตามลำดับ
ห้า คุณเบลไม่ห้าครับ เจ็ด เก้า คุณเป็นคนเริ่มครับคุณติ้ง
หนึ่งสองสาม วิ่ง
ติ้งเริ่มไหม
เอากู
สอง แบดละ แบดละ ร่างกายขาดน้ำจ่ายห้าแต้ม
ใครก็ สิบหกสิบเอ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
แม่ง
ในรอบต่อไปหากคุณเดินตกพื้นที่ผู้เล่นคนอื่น จะสามารถขโมยได้สิบแต้ม
อืมแต่ไม่มีใครอยู่หน้าเลย
เก็บไว้แค่คุณเก็บไว้
โอเค
เก้า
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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
บัวขาว
รอบที่หนึ่งเลือกคำถามมา
หยิบการ์ดคำถาม
เอ่อเอาใบนี้ดีกว่า
เอาสิ
ประเทศบราซิล ชนะการแข่งขันฟุตบอลโลก มากที่สุดกี่ครั้ง
ขอช้อยครับ
กอไก่ เจ็ดครั้ง ขอไข่หกครั้ง คอควายห้าครั้ง งองูสี่ครั้ง
แปดครับ
ผิด
มันไม่มีในช้อยมึงตอบดีๆดิมั่วปะเนี่ย
กอไก่ครับ
ผิดครับ
ผิดครับเรียบร้อย
เฉลยห้าครั้ง
จ่ายเลย
เอามาเลยจ่ายมาเลยสามสิบ
จ่ายเลยยี่สิบสามสิบสามสิบ
จ่ายมาเลยสามสิบแต้ม อ่า
ห้า
อ่า
ของกูสีแดงหนึ่งสองสามสี่ห้า
เลือกการคำถามมาครับ
สี่ห้า
เมื่อลูกบอลออกจากเส้นข้างสนามจะเริ่มเล่นใหม่
ทุ่มค่ะ
เย็ดโล
รับไป ยี่สิบห้าคะแนน รอบที่สอง สิบ
สิบ
อ๋อแปดรอบหมายถึงทอยแปดครั้งอะนะแล้วกลับไปที่หนึ่งนะอ๋อ
หนึ่งสอง
ได้เพื่อน
กูก็นึกว่าฝน
สามสี่ห้า
ยึดอันนี้ด้วยเลยยึดอันนี้ด้วยเลย
หก เจ็ด แปดเก้าสิบ
อือหือ
สิบห้า เมื่อลูกบอลออกหลัง ฝ่ายรับสัมผัสลูกคนสุดท้าย จะเริ่มเล่นด้วยวิธีใด
อืม
คุณเก่งจังเลยครับคุณเบน รับไปสิบห้าแต้ม
ขอบคุณครับ
เก้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า
แบดลัก
แปดลัก ล้ำหน้าโดนหักห้าแต้ม
กี่รอบละ
สามแล้วเพื่อนเอ้ยสี่แล้วเพื่อน
หก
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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อุ้ย
เที่ยวรอบโลก
แม่นแม่นแม่น
เลือกเที่ยวรอบโลก เสียเงินค่าเที่ยวรอบโลกยี่สิบแต้ม
แต่ถ้าไม่ไปก็จะไม่เสีย
แต่ถ้าไม่ไปก็จะไม่เสีย
เอาไปเลยค่ะ
คุณจะเลือกไปช่องไหนครับ
อุ้ย
ไปที่ไหน
ไปที่
เมสซี่
เมสซี่
โอ
เมสซี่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 
เชิญหยิบการ์ดคำถามได้ครับ
อุ้ย อันนี้ดูน่า
ก่อนออกกำลังกายทุกครั้งควรทำสิ่งใด
ยืดค่ะ
เดี๋ยวคุณมาฟังช้อยก่อน
อ๋อ ฟังค่ะฟังค่ะ
กอไก่ รับประทานอาหารให้อิ่ม ขอไข่ พักผ่อนให้เพียงพอ
เออไม่อิ่มไม่มีแรงนะเว้ย
คอควาย อบอุ่นร่างกาย
อบอุ่นร่างกายค่ะ
ถูกต้องครับคุณดีม
โอ
รับไป้เลยห้าสิบแต้ม
เมสซี่เมสซี่เมสซี่
เจียบ
ได้นะ สีเหลือง อ่า
อืม
ห้า
ไม่เกิดประโยชน์
ไม่เกิดประโยชน์
เชิญครับ
ามสี่ห้าหก
ได้เจอหลาด เลือกการคำถามได้
กดเมสซี่เมสซี่เมส
การฟาวล์รุนแรงและถูกไล่ออกจากการแข่งขัน จะถูกลงโทษด้วย
ใบแดงครับ
อุ้ยสุดยอดครับคุณเบล รับไปเลยสิบห้าแต้มจากสตีเวนเจอราร์ด
ห้าแต้ม อืม
เจอครับคุณสิงห์รอบที่เจ็ดนะครับรอบที่เจ็ด สิบเอ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอืมนิดเดียว
ตกน้ำไม่รู้มั้ง
เจอละ
ในระหว่างการทุ่มผู้เล่นต้องทำอย่างไร ถึงจะถูกต้องกอไก่ ยกเท้าหนึ่งข้างและทุ่มขอไข่ ต้องมีเท้าทั้งสองข้างแตะพื้นก่อนที่จะทุ่ม
อะไรเอาใหม่ดิ เอาเท้าทั้งสองข้างแตะพื้น
ข้างแตะพื้นในขณะที่ทุ่ม
ใช่ ใช่ครับ
ตอบข้อไหนครับ
สองเท้าสองข้างแตะพื้นขณะทุ่ม
กอไก่หรือขอไข่
ขอไข่
ถูกต้องครับคุณสิงห์รับไปเลย
สิบ
จากสิบ
สิบ
ห้าแต้ม
ห้าบาทสิบห้าแต้มจากสตี
ห้าแต้ม
จากเจเจอราร์ดเจอราร์ดค่าตัวน้อยอย่างเดียว
เวนเจอราร์ด
ไปต่อไป
ครับ
ไอเบลไปลงคุกดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามสี่ เจ็ดแปด ติดคุก
เอ้ย
ครับคุณเบลรอบสุดท้ายคุณหมดสิทธิ์แล้วคงจบเกมนี้เรียบร้อยครับคุณเบลเพราะว่าเหลืออีกราวสุดท้าย
เฮ้ยไม่ต้องมองแล้วเพื่อน
นี่
คนสุดท้ายแล้ว
อ่าสองนะครับ
หนึ่งสอง
หนึ่ง
แบดลักคุณจะโชคร้ายแน่ๆ ทำอุปกรณ์พังเสียห้าแต้ม
จบเกมการแข่งขันเรามานับแต้มกัน
ตอนนี้จบเกมการแข่งขันแล้วนะครับ เชิญคุณเบลครับที่จบก่อนนับคนแรก
ยี่สิบสามสิบ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบร้อยหกสิบร้อยแปดสิบ
อ่ะ
แปดสิบเก้าสิบสองสองร้อย
ไม่นับแล้ว
สองร้อยสามสิบ
คุณเบลได้สองร้อยสามสิบคุณกินได้เท่าไหร่
สองร้อยสามสิบ
สามร้อยสิบอะ
ร้อยสามสิบร้อยเก้าห้า
คุณได้เท่าไหร่
สี่แปดสิบสองร้อยเก้าห้า สองห้าสิบแล้ว
สองร้อยสี่ห้าไปสองร้อยสี่สาม
สามร้อยสี่ห้า
สามร้อยสี่ห้า
ได้สามร้อยสิบนะ